ลองดูเด้อลองดูดู
นี่บรรยากาศ
เขย่าเขย่า
อันนี้กำลังประกอบแบบ ประกอบแบบเตรียม นั่งร้านงานเท เทเสาวันพุธ กับวันพฤหัสใช่ไหมตา
ฮะ
พุธพฤหัสเทใช่ไหม
ครับ พุธพฤหัส
ถูกแกะแบบ เสา ก็ใครว่างๆก็มา
ใจไม่ถึง
อ่า <laughs> ถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็มาดูงานแล้ว
เมื่อวานเดินมากวันนี้ต้องพักเลย
อ๋อ
รู้สึกระบม
โดดขึ้นยอดเลยตาล
หลวงพ่อเดินมากก็ไม่ไหวนะ เพราะว่าช่วงพักฟื้นยิ่ง
เมื่อวานนี้ทั้งวันเลยไม่ไปไหนเลย
อืม
จะมาดูพระ
มาดูพระ หลวงพ่อก็
พรุ่งนี้เทนะ
ครับ
พรุ่งนี้เทปูน
พรุ่งนี้เทปูน ท่านใดที่อยากออกมาร่วมบุญก็ เชิญได้ เพราะว่าหลวงพ่อท่านก็มาบอกพรุ่งนี้เทปูนวันพุธพฤหัส อ่า ใครที่จะมาวัดมาลุยไปช่วยกันก็มา ตอนนี้คือการงานเทปูน โบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธาราม หรือวัดถ้ำสติของเรา นี่หลวงพ่อก็มาดูงาน บรรยากาศ ตอนนี้กำลังประกอบนั่งร้าน วางรากฐาน นี่คือบรรยากาศ การทำงานของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม ผมก็มาให้ชมบรรยากาศงานเตรียมแบบประกอบแบบ ประกอบนั่งร้านเตรียมงานเทปูนสำหรับงานวันที่ สามสิบ เดือนมีนาคม ผมก็มาบอกบุญท่านใดที่สนใจที่อยากจะมาร่วมบุญด้วยการออกแรงสร้างวิหารทานกับการเทปูน ของวันที่ สามสิบ ซึ่งเป็นวันพุธ ครับ สวัสดีครับ เข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยพาไปเที่ยว เดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคม ผมก็มา พาชมบรรยากาศ งานเตรียมงานที่จะเทปูน เมื่อพรุ่งนี้ก็เป็นวันพุธ ที่ สามสิบ ก็จะมาบอกงานบุญเทปูน อ่า สร้างโบสถ์สร้างวิหาร พรุ่งนี้เราจะมีงานเทปูนเทเสา วันนี้เราก็ประกอบแบบ นี่คืองานประกอบแบบ หรือประกอบนั่งร้านเตรียมงานที่เท นี่คือบรรยากาศ ของงาน สร้างวิหารทานเรา ตอนนี้เราก็กำลังประกอบแบบ เตรียม นั่งร้านเทเสาพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันสามที่สามสิบเดือนมีนาคมเป็นวันพุธ ก็มาบอกบุญ พรุ่งนี้อย่าลืมมาเทปูนร่วมกัน เพราะฉะนั้นท่านใดที่ว่างๆก็เดินทางมาได้ สำหรับผู้มีจิตศรัทธาอยากมาร่วมแรง สร้างวิหารทานพรุ่งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็บอกว่าพรุ่งนี้ต้องมีเท อ่า ก็บอกทีมงานคนสร้างวัดสร้างโบสถ์ของเราก็เตรียมมาได้ นี่คือบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศสภาพบรรยากาศงานเทปูนเรา พรุ่งนี้ก็อย่าลืม มาร่วมบุญกันเยอะๆนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันพุธที่สามสิบ อ่า มาเทปูนกัน วันนี้ก็มาบอกบุญ อยากขึ้นเขาอีกเลยสิเรานั่งลงแล้ว นี่ไอ้หมอก ไอ้หมอกมันก็บอกมันอยากขึ้นเขาอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มอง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 นะมองกล้องมองกล้องมองมองกล้อง ไอ้หมอกมันอยากขึ้นเขานี่บรรยากาศงานสร้างวิหารทาน อันนี้ คุณหมอก อืมเอามองหน้ามองหน้ากล้อง กล้องเอามองกล้องมองบอกอยากขึ้นเขา
ไอ้ไอ้หลอดหลอดที่อยู่ข้างล่างหลอดมันเป็น เราให้พี่หนึ่งขึ้นไปตั้งแล้วเสียบไป
บรรยากาศทางฝ่ายผูกเหล็กเรา สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาช่วยบุญ เทปูน วันพุธที่สามสิบก็มาได้ นี่ฝั่งทางนี้ก็จะมีทีมงานการผูกเหล็ก เรามาทำบุญที่นี่ไม่ต้องกังวลทุกคนปลอดภัยมาสร้างวิหารทานมาออกกำลังกาย มาหาความหมายคือการสร้างโบสถ์สร้างวิหาร นี่คือบรรยากาศของทีมงานผูกเหล็กเรา สำหรับงานเบา ผูกเหล็กเรา สำหรับงานเบาก็ งานสตรีแม่ชี ทุกคนปลอดภัยไม่ต้องกังวลเนี่ยหายเรียบร้อยแล้วกักตัวมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยของเราเนี่ยแข็งแรงดีครับสวัสดีครับ หายหน้าไปหลายวัน กักตัวไม่ได้เป็นไม่ต้องกลัวหรอก ใครใครใครมาอยู่ที่เนี่ย แข็งแรงหมด
ได้ปะเหรอ
นี่
แม่เอานี่ออกให้ให้ให้
นี่บรรยากาศ
นี่ออกใช่นี่ออกให้ยายออก
นี่
ยายดึงออกก่อน ล้มก็ได้ล้มไป
จืบ
เอาไป ล้มก็เกะกะ นี่ออกก่อนนี่ออกก่อน
แข็งแรงแข็งแรงนี่คือพลังบุญเรา แม่แม่แม่ผมยกให้อึ๊บ
แม่ไม่เอาออกไกลๆล่ะแม่ อ๋อ เออเอา
เดี๋ยวก่อน ระวังระวังขา
ระวังนะระวัง
ค่อยค่อย
นี่ยังไม่ได้ยกออกเลย แม่นี่เอาออกก่อนดิแม่นี่ ช่วยเครื่องนี้หน่อย
นี่
มาดิมาดิเดินเดินเดิน
ทางไหนทางนู้นเบี่ยงไปดิทางนู้นเบี่ยงไปมา
ลงบน
เอาไปไหนแม่
เดินเดินเดิน
ไปนู่นครับนู่น
เดินเดิน
เออ
เดินเดินนี่แถว
ตรงรถ
ส่งรถใช่ไหม
อ่ะไป
อ่าเดินมาถ้างั้นเดินมามา นี่คือพลังบุญเราบรรยากาศ
จันบอยช่วยแม่นีหน่อย
บรรยากาศ
ถอยรถ
อืม เออหนึ่งสองสาม ตรงไหนแม่
ไปดูหน่อยค่ะ
อ๋อเจอแล้วมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วมา
เดี๋ยวเอวนี่เอวนี่เอวนี่ตัวไปนู่นเอวไปนู่นตัวไปนู่น
ทางไหน
เอวนี่เอวนี่
ทางนี้ตัวดะ
มานี่ไง ไปทางรถเมล์ดิแม่
แม่
แม่ต้องไปทำรถ
เออ ผิดทางกันผิดทางกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก่อนลงนี่กัน เอาเลยเหรอ
นี่ระวังเท้า
วางเลยเหรอ
ระวังระวังนี่
วางก็กิ้งเอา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 
สอด
กิ้ง เอาเอา ไปเอ๊ะไปเอ๊ะ ไปเอ๊ะ
เอ้ นี่ ตุ๊กตุ๊กแก
เก็บเหล็กด้วยเก็บเหล็กด้วย
นี่คือบรรยากาศงานเบาของวัดเราก็ สตรีแม่ชีก็มาผูกเหล็ก ท่านใดอยากจะมาร่วมบุญด้วยการผูกเหล็กก็มา นี่น้องจากกรุงเทพฮะวันนี้มาส่งแม่หรือไง
ใช่ครับ สวัสดีครับมาส่งแม่ครับ
อ๋อ
โพธาราม
ทุกวัน
ครับ
มาส่งแม่ทุกวันอะไร
ไม่แล้วทุกวันที่แม่อยากมา
แล้วแต่แล้วแต่ถ้าที่ถึง
ทุกวันที่แม่อยากมา
แม่ดีเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะเราเนี่ย
ครับ
กตัญญูรู้คุณกับ แม่ดีดูแลแม่อย่างดีอย่างนี้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปไหนมาไหนก็เจริญ ดูแลพ่อแม่ เวลาว่างก็มาช่วยสร้างวิหารธรรม
หน่อยแล้วช่วยกันพลิกให้หน่อยรถเมล์มา
นี่คือบรรยากาศงานบุญเรา งานผูกเสาข้างบนผูกแล้วข้างบนเสร็จแล้ว ไม่ได้เสร็จหรอกมันมืด มันถึงเวลา มันถึงเวลาก็เลยไม่อยากจะอ่า นั้นมากเอาวางไว้พรุ่งนี้ก็มาขันชนะ ให้ นี่คือ มีใครว่างๆอยากจะเดินทางมาร่วมบุญมาสร้างวิหารทานด้วยกันก็มา เพราะว่านี่คือเป็นกิจกรรมของวัดถ้ำสติของเรา ตรงช่วงนี้ก็เป็นงานผูกเหล็กผูกเสาหรือเราก็จะมีการเทปูน อ่า มีการเทปูน เทปูนผูกเสา ทุกคนมาที่นี่ก็ปลอดภัยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล ทุกคนผ่านการตรวจคัดกรองของพี่น้องเราอย่างดี มาที่นี่ หาย ไม่อันตรายเหมือนกับที่เราไปอยู่ชุมนุม ชุมชน ไม่
อาจารย์หนูไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเขากักตัวเขาเขารักเป็นคนที่รักผิดชอบต่อสังคม
อ๋อ นึกว่าเป็น
อยู่ในดงของ
เหรออ๋อแบบกลุ่มเสี่ยง
ใช่เสี่ยงมากด้วย
ไม่อยู่อยู่โพธารามมันเสี่ยงเยอะ
ใช่
มัน
ในบ้านเลยแหละ
เออดีดีเรารู้จักรับผิดชอบสังคมเรา
ไม่เห็นขายของหลาย
บริสุทธิ์เราเรา
ไม่เล็กออกมายังไม่เล็ก
อย่างที่เล็ก
ยังไม่เป็ด ที่เป็ด
ช่วงนี้เขาไม่ไม่ต้องกักตัวนานไม่ให้ป่านเขาแค่เจ็ดวันนะป่ะ
เจ็ดวัน
สิบไม่บ้านหนูมันไม่ได้เป็นทีเดียวหมดไง
อืม
มันเป็นวันละคนสองคนสามคนอย่างเงี้ย
ในหมู่บ้านนะนะ
บ้านเดียวกับพี่น้องหมดลูกหลานหมดเลย
อ๋อ ก็เลยคนใกล้ชิดก็กักตัว
ใช่แล้วมันเป็นเสี่ยงเยอะไง
อืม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 ได้
ใกล้ชิดกันหมด
ไปเราก็ได้ได้ต้องระวังด้วย คัดกรอง
เทศกาลปลูกเหล็กก็เลย ก็เลยมา <laughs> ปลูกเหล็ก
นี่ ไม่ต้องกังวลทุกคนมาแล้วปลอดภัยมาออกกำลังกาย มาร่วมบุญสร้างวิหารทานร่วมกันนี่คือเป็นงานผูก
ดูคึกคักเลยนะวันนี้เยอะนะวันนี้มา
อืมฮะ
โอ้โหสาธุนำมาบุญด้วยทุกคน
ครับครับ อ้าว
เราไปด้วยเฮงๆอ่ะ <laughs> พี่บอกไม่อยากไม่อยากจนนะ
เออ
มี
ใครมาใครมานี้ไปทำงานที่โบสถ์มหาอุดของวัดป่าพุทธารามทุกคนขอให้โชคดีร่ำรวยมาที่นี่ร่ำรวย
หรือว่านกพี่โอยัง
เอออย่าง
พี่โอไหมพรุ่งนี้เทปูนนะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เทปูนบอกแล้วแต่คราวนี้
นี่เหรอฮะ
นะ
ไม่ใช่ว่าพฤหัสนะ
พุธพฤหัสเห็นตาพูดนะนะพุธพฤหัสเทปูน เห็นบอกว่าเทปูน พอหลวงพ่อท่านก็บอกมาว่าพรุ่งนี้เทปูน
อันนี้ด้าน อันนี้เส้นนี้สั้นด้าน
สุดหล่อครับ
ด้านนี้หน่อยด้านนี้หน่อย
โอเค นี่อันนี้ยก
สุดหล่ออย่าลืมดำนะ
อันนี้ยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ยมยกไส้ขึ้นมายกไส้ขึ้นมา
สุดหล่ออย่าลืมดำนะ
ยกไส้ไปเส้นกลาง
จ้าจ้าจ้า
ยกนี้ด้วยนี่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 ยกนี้พร้อม
นี่ขากลับก็ต้องรับ
ปล่อยไป
ดำนี่มาทำบุญกับโบสถ์ประจำเนี่ยมาวัดป่าพุทธาราม
ไปเรื่อย
จนกุศลผลบุญจนนำไปถูกสิบสองล้านเนี่ย บุญวาสนาคนเรามาทำบุญเนี่ยจะร่ำรวย
ระวังปั๊บ
นี่คือกิจกรรมงานสร้างโบสถ์สร้างวิหารทานเรา ช่วงนี้มีการผูก
เกี่ยวอะไรล่ะยังไม่เสร็จเลยจะน้ำส้มน้ำเกี่ยวอะไร
ผูกเหล็กเทเสา
เหลืออะไรล่ะ
ไงอะไร ยังไง ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวชักให้เดี๋ยวยกคนเดียวอ่ะ
เสร็จ อืม
เรียบร้อยแค่นี้เลิกพรุ่งนี้มาผูกใหม่
พรุ่งนี้ปลูกใหม่ นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็มาดูงาน เราไม่ต้องกลัวหรอก มาทำงานที่นี่ก็มีความรู้ทุกคน ผู้ที่มีเจตนาแม้แต่น้องนี่ก็จบวิศวะใช่ป่ะ
จบเภสัชครับ
โอเภสัชโอเภสัชแต่พ่อเป็นวิศวะใช่ไหม
พ่อเป็นสถาปนิก
เออสถาปนิกนักเขียนแบบใหญ่ รุ่นนั้นเก่งนะรุ่นก่อนนะไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์แล้วแต่เริ่มตอนที่ท่านลุยกันนะ
ใช่
ใช้นั่งโต๊ะเขียนอย่างเดียวรุ่นนั้นนะ
ครับแม่
สมัยนี้คอมพิวเตอร์มันยังช่วยได้เยอะ เราไม่ต้องไป
เออเอกเอาไปกินดิเอก
อันนี้คือบรรยากาศ
อุ้ยลงท้องไหนน่ะ
พักงานเลิกงานแล้วพรุ่งนี้ก็อย่าลืม
พรุ่งนี้เทปูนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เทปูนพักงานเลิกงานก็อย่าลืมมาดูอาหาร ไปทานที่บ้าน
ให้ตะบูนมาก็ได้เอกตะบูนเอามาน้ำไหม
อ่า ไอ้แม่
นี่น้ำนี่
น้ำที่ไหน
น้ำในในที่กระติกแดง
อ๋อไม่ต้องเราเอานี่แหละเอาใส่ไว้นี่แหละเดี๋ยวคนทำงานเขาก็จะกินกัน
เอกเอาไปกินเลย
เอาไว้ในนี้แหละ
มาทุกวันเลยครับ
ก็แล้วแต่พอช่วงนี้มาใกล้ใกล้จะไม่ได้มาบ่อยแล้วเราเพราะช่วงนี้มันนักเรียนมันเปิดปิดเทอมแล้ว
เรียนปิดเทอม
นักเรียนปิดเทอมก็ต้องปรับเสื้อตอนนี้เดี๋ยวเขาจะไปรายงานตัวเขา
มีขึ้นนะ
ไปพักผ่อนยัง
ป้าบุญกินข้าวก่อน
พักผ่อนยังกินข้าวเย็นปลา
กินหลวงพ่อตอนละกันตอนนอนว่าแล้ว
ไปเย็นเสร็จแล้วก็กลับพักผ่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้มจ่ายไว้รอเนี่ย
นี่แหละที่ถูกต้องของพ่อ
เอาให้เอาแรงๆเลย
เชื่อหนูเถอะ ไม่ต้องใช้กระท่อมหรอกจ่าย